สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะลิลลี่ จำได้ไหมคะที่ลิลลี่ดอกใหญ่ของเรา ที่เราเคยถ่ายลงไปนะคะดอกสีขาวพันใหญ่ที่เราบอกราชินีของลิลลี่นะคะ นี่ค่ะ เรา นางไม่มีฝักแล้วนะคะฝักนางฝ่อหมดแล้วเราก็จะย้ายนางนะคะนี่ค่ะ นางออกหัวให้นะคะ ดูหัวของนางสิคะ นางออกหัวให้เพิ่มนะคะนี่ค่ะ แล้วตรงกลีบนี้ก็มีนะคะมีหัวด้วย ดูนะคะ นี่ค่ะหัวนาง ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ นางก็จะเป็นสองหัวแยกนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกตรงนี้นะคะ ตรงหน้าบ้านของเรานี่ค่ะ ช่วงหน้าบ้านที่เราปลูก ดอก แกนดิโอลัสนะคะ หรือดอกรักเอ้ยไม่ใช่ดอกคำมั่นสัญญานะคะ ดูค่ะ เราก็จะย้ายนางมาปลูกเราก็จะเอาลิลลี่ไว้ติดผนังนะคะแล้วก็จะเอาทิวลิป นี่ค่ะทิวลิปจะเป็นแถวสองนะคะ แถวสองแถวสามก็จะเป็นอ่า ดอกที่เป็นสีม่วงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวอยู่หลายพันนะคะหัวดอกไม้ ที่เห็นอันนี้จะเป็นหัวทิวลิปนะคะนี่ค่ะ นี่ เราจะขยายนางปลูกนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ มาดูลิลลี่เราต่อดีกว่าค่ะนี่ค่ะลิลลี่ นี่นะคะดอก นี่ นางให้หัวเยอะมากเลยค่ะช่วงข้างบนนี้ เราก็จะเอาหัวน้อยนางออกนะคะ เอาแต้ม นางตายยากนะคะนี่ค่ะ นี่ เยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะ หัวกับโคน อ่าโคนก้านนะคะ ดูนะคะ อืมจะมีบางช่วงที่เน่านะคะ เราต้องรีบแยกปลูกนะคะ ดูค่ะ ก็จะมีบางช่วงที่เน่าแล้ว ดูนะคะนี่ค่ะหัวนาง นี่ แกะออกมาดูทีค่ะ วิหัวนี้ทำไมเน่าแล้วเนี่ย นางเป็นเชื้อราหรือเปล่า ดูนะคะ เดี๋ยวต้องแกะออกดูค่ะ นี่ นางคงได้น้ำเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะดูค่ะ ต้นนี้ก็ได้สามหัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ หัวเล็กๆหัวเล็กๆก็เก็บไว้ก่อนนะคะเอาหัวใหญ่ไว้ก่อน นี่ค่ะ อันนี้ไม่ยอมออกดอกนะคะตอนนี้รู้สึกจะแก่นนะคะ แต่ว่าหัวของนางก็โอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ นางแยกออกมาอีก นี่นะคะ นางมีหัวออกมาอีกแล้ว ดูค่ะ และนี่ ก็จะเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กดูสิคะ ดู นางขยายของนางขึ้นนะคะ นี่ ที่เป็นดอกสีแดงของปู่กับย่านะคะ ดูค่ะต้นเล็กๆนางก็อุตส่าห์ขยายหัวให้นะคะดูค่ะ นี่นะคะ นี่ต้นเล็กๆที่เราขุดมา ดูนะคะ หัวของนางก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะนี่ค่ะ กลุ่มต้นเล็ก นี่ หัวนี้คงหลุดเดี๋ยวก่อนนะหาหัวเขาก่อนนะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ต้น โอเคค่ะเดี๋ยวขอลงมือปลูกก่อนนะคะ นี่ค่ะดูหัวนี้สิคะ นี่ หัวของนางนะคะ จำได้ไหมคะเราก็แกะกลีบตรงนี้เขาไปขยายพันธุ์นะคะนี่ค่ะเขาก็ขยายตรงนี้มาให้อีกนี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้านะคะแล้วก็หก เจ็ด แปดเก้า สิบ ได้อีกสิบเอ็ดนะคะนี่ค่ะ โอ้โห โอ้น่าจะสิบสองค่ะนี่ค่ะนี่อีกหัวหนึ่ง สิบสองนะคะดูค่ะ นี่เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไป เลือกหัวใหญ่ปลูกตรงนี้แล้วหัวเล็กเราก็ไปเพาะนะคะ ดูค่ะ อันนี้ก็อีกเช่นกันนะคะ เนี่ย นางก็ให้เยอะมากเลยค่ะ นี่ดูนะคะ โหคุ้มมากเลยค่ะ ปีนี้ เราได้สวนลิลลี่เรา นะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเห็นนะคะว่าหักจากหัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดู ของนาง นะคะ เยอะมากเลยค่ะ หัวนาง นะคะ นี่ โอ้โห นี่ก็เยอะนะคะ แต่เราจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าเป็นพันธุ์อะไรแล้ว <laughs> คอยสังเกตดอกปีหน้าเอานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอาป้ายชื่อมาใส่นะคะ อันนี้หัวเล็กๆเอาไว้ก่อนนะคะ ให้นางโตอีกหน่อยหนึ่ง โอเคค่ะ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ที่เราปลูก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย